สเปคไทย Atto สาม จะมีรุ่นไหนบ้าง เราไปชมกันดีกว่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเจ้าตัว BYD Atto สาม ในประเทศไทยแล้วนะครับ ที่จะขายจะเปิดตัว สิบ ตุลาคมนี้ ก็คือใกล้ถึงแล้วครับไม่กี่วันนี่แหละ แต่เรามาดูกันก่อนว่าในไทยจะมีขายกี่รุ่น แล้วก็สเปคเป็นยังไงบ้างครับ ในไทยเราจะได้ขาย สอง รุ่นย่อยเนาะ รุ่นแรกจะเป็น Standard Range แบตเตอรี่ขนาด สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น WLTP ด้วยนะ ความเร็วในการชาร์จ DC อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ และมีให้เลือก สอง สีคือสีขาวและสีเทาครับ ส่วนรุ่นที่ สอง จะเป็นรุ่น Extended Range แบตเตอรี่ขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวได้เพิ่มเข้ามาเป็น สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น WLTP ครับ ความเร็วในการชาร์จเพิ่มขึ้นเนาะเป็น DC ชาร์จนั่นแหละ แปดสิบ กิโลวัตต์ มีให้เลือก ห้า สีเลยก็คือสีฟ้า สีเขียว สีเทา สีขาว และสีแดงครับ ใครอยากได้สีเยอะๆนี่ต้องมาตัวท็อปเลยนะครับเพื่อนๆ สเปคและ option ย่อยที่เลือกก็จะเหมือนกันหมดเลยครับ คาดว่า option ต่างๆ จะไม่หนีจากเวอร์ชันพวงมาลัยขวาที่ออสเตรเลียมากนัก มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ไปชมกันต่อเลยครับ มิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ ความสูงใต้ท้องรถคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความจุถังท้ายรถคือ สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร และความจุถังท้ายรถเมื่อพับเบาะนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ลิตรเลยทีเดียว ในส่วนของระบบส่งกำลังก็เป็นการขับเคลื่อนโดยล้อหน้าด้วยมอเตอร์ที่กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือว่า สองร้อยสาม แรงม้าเลยครับ แรงบิดมากถึง สามร้อยสิบ นิวตันเมตร บอกได้เลยว่าขึ้นเขาลงห้วยนี่สบายเลยครับ ในส่วนของช่วงล่างและระบบเบรกก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะเป็นระบบเบรกแบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Struts ระบบกันสะเทือนหลังก็เป็นแบบ multi-link ด้วย ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พร้อมกับครีบระบายความร้อนคู่หน้าด้วยครับ ล้อและยางก็จะเป็นแบบขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ได้ขอบ สิบแปด มานะครับ การชาร์จ เอ ซี ช่องชาร์จแบบ Type ทู แล้วก็ ดี ซี จะเป็นช่องชาร์จแบบ ซี ซี เอส ทู ครับ และยังมีการเพิ่มระบบที่เป็น วี ที โอ แอล เป็นการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกอีกด้วย ระบบการหน่วงพลังงานขณะเบรกนี่ก็เป็นการ regen ไฟเข้าแบตเตอรี่ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านคนขับ และผู้โดยสารตอนหน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้างคนขับ และผู้โดยสารตอนหน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้าง แล้วก็ยังมีถุงลมนิรภัยระหว่างคนขับ กับผู้โดยสารตอนหน้าด้วยครับ ระบบเตือนเมื่อไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ระบบวัดความดันลมอย่างอัตโนมัติ จุดยึดเบาะเด็ก ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก เบรกมือไฟฟ้า ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมรถลงทางลาดชัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่ากล้องรอบคันนั่นเองครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะที่เป็น LiDAR ด้วยนะ ด้านหน้า สอง จุด แล้วก็ด้านหลังอีก สี่ จุด มี Auto Brake Hold มาให้ด้วยครับ มี Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go มาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ ระบบเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติก็มีมาให้ด้วย มีการเตือนกันชนด้านหน้า มีระบบเตือนกันชนด้านหลัง มีระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนการเปิดประตู ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถวิ่งผ่านมุมอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบเบรกฉุกเฉินเมื่อเราถอยหลังแล้วก็มีอะไรมาขวางนะครับ อันนี้คือระบบความปลอดภัยบอกได้เลยว่าครอบคลุมเยอะมากๆ ส่วนอุปกรณ์ภายนอกก็จะเป็นแบบหลังคา panoramic sunroof พร้อมกับม่านบังแดดไฟฟ้า และระบบกันหนีบมาให้ด้วย มีฝาหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยครับรุ่นนี้ แร็คราวหลังคาก็มีมาให้ กระจกมองข้างแบบพับด้วยไฟฟ้า ในส่วนของอุปกรณ์ภายในนะครับเป็นแบบพวงมาลัย multifunction พวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วย จอแสดงผลดิจิตอลขนาด ห้า นิ้ว แล้วก็เบาะหนังสังเคราะห์ ช่องเก็บของตรงกลางก็มีมาให้ครับ เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบทับสี่สิบ เบาะคู่หน้าก็เป็นปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง เบาะนั่งข้างคนขับปรับไฟฟ้าด้วย สี่ ทิศทางครับ บอกได้เลยว่าภายในสวยงามมากๆสำหรับเจ้าตัว Atto สาม ระบบความบันเทิงก็มีนะแบบ เอฟ เอ็ม ปกติทั่วไปเนาะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธทั่วไป จอขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว แต่พิเศษคือจอสามารถหมุนได้ด้วยครับ อันนี้เจ๋งมากๆ คันนี้ได้ลำโพงมาด้วย แปด ตำแหน่ง มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto มาด้วยครับ ระบบสั่งงานด้วยเสียงก็มีมาให้ มีช่องจ่ายไฟที่เป็น ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ ด้านหน้าและด้านหลังเลยครับ ไฟส่องสว่างด้านหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี ระบบไฟด้านหน้ายังมีระบบที่เป็น Follow Home Me ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน มีไฟสูงอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ไฟหลังก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี และภายในยังมีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารเป็นแบบไล่เฉดสีด้วยครับ อ่านหนังสือด้านหน้าและด้านหลังก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย ไฟส่องสว่างห้องสัมภาระท้ายก็มีมาให้ครับ เรามาต่อที่ระบบอำนวยความสะดวกดีกว่า มีระบบชาร์จมือถือแบบไร้สายมาด้วยนะครับในรุ่นนี้ ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เลย ชาร์จไฟแบบเร็วมากๆ ระบบเปิดปิดประตู สตาร์ทแบบไม่ต้องใช้กุญแจ การ์ดเปิดประตูก็มีมาให้นะครับ กระจกไฟฟ้าแบบอัตโนมัติทั้ง สี่ บาน พร้อมกับระบบกันหนีบ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติโซนเดียว ปั๊มความร้อน ฟิลเตอร์กรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ชุดซ่อมยาง และยังได้ชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉินมาด้วยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับสเปคของ Atto สาม ก่อนเปิดราคา สิบ ตุลาคมนี้ ผมว่าสเปคเขานี่โหดเอาเรื่องเลยนะครับ มีครบทุกอย่างทุกฟังก์ชันที่ต้องการใช้งานเลยครับสำหรับวันนี้น่าจะมีข้อมูล Atto สาม เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ